สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Choty Passion ค่ะ วันนี้พบกันกับพี่อ้อและก็ กระเป๋า Chanel ที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ เพราะว่าจะมาทำการ Unbox ให้ชมกันนะคะ ซึ่ง 2 กล่องที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นกระเป๋า 1 ใบแล้วก็รองเท้าอีก 1 คู่ค่ะ แล้วก็ระหว่างที่ Unbox นะคะ วันนี้อาจจะแบบไม่ได้รีวิวกระเป๋า วิธีการใช้งานหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าอาจจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราคาเรื่องที่มาที่ไป แล้วก็พร้อมกับ Unbox ไปด้วยนะคะก็พี่อ้อก็จะพูดถึงณขณะที่กำลังแบบแกะกล่องแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาก่อนอื่นเลยค่ะ การซื้อครั้งนี้นะคะ พี่ก็ มี contact LINE กับคุณ FA ค่ะ ไม่ได้ไปที่ช็อปโดยตรงนะคะ ทีนี้เนี่ยลักษณะก็คือว่าพี่อ้อได้ แจ้งคุณ FA ไว้นานมากแล้ว ก็ถ้านับน่าจะถึงปีแล้ว ก็คืออยากได้กระเป๋ารุ่นนี้มานานมากค่ะ แล้วก็เห็นว่าราคากระเป๋าไม่ขึ้น ก็เลยอยากจะได้เก็บไว้ก่อนที่ราคาเขาจะขึ้นนะคะ ทีนี้ ก็ ระหว่างทางค่ะ <laughs> ระหว่างที่ก่อนจะมาถึงปัจจุบันถึงวันนี้เนี่ย พี่อ้อก็แบบว่าซื้อของกับเขามาหลายชิ้นเท่าที่นับดูเนี่ย ก็จะประมาณแบบ ทั้งชิ้นใหญ่และชิ้นเล็กเนี่ยประมาณรวมกันอะประมาณ 10 ชิ้นละ นะคะ ระหว่างปีนี้ค่ะ โดยที่กระเป๋าที่ตัวเองอยากได้จริงๆอะยังไม่ได้ แต่ใบเนี้ยคือถือว่าแบบ อยากได้จริงๆ แล้วทีนี้ เหมือนกับว่าพอเราไปแจ้งเพิ่งแจ้งไปแค่1สัปดาห์นะคะ ว่าอยากได้รองเท้าด้วย แล้วพอไซส์เติมเข้ามาเนี่ยขอประทานโทษนะคะ ดอกคาเมเลียตกก่อนละ <laughs> พอไซส์เติมเข้ามาเนี่ยก็คือ ได้รองเท้าด้วยแล้วก็ได้กระเป๋าพร้อมกันเลย ก็เลยแอบอดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่พอแบบเราอุดหนุนอย่างอื่น ถึงจะได้กระเป๋าใบที่เราอยากได้หรือเปล่า ก็เป็นสิ่งที่คิดไว้นะคะ แต่ว่าก็ ไม่อยากจะ คิดไปในเชิงลบนะคะ ว่าต้องแบบซื้อของเยอะๆหรือเปล่าเขาถึงจะให้กระเป๋าที่อยากได้ ยังมั่นใจอยู่ว่า 90% เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับจังหวะของชิ้นนั้นน่ะเข้ามาในช็อปไหม ซึ่งถ้าเขามีอ่ะเขาอยากจะขายเราอยู่แล้ว แต่พอดีว่า เราก็ดัน อยากได้ของอื่นที่เขามีด้วยก็เลยได้มาพร้อมกันประมาณนี้มากกว่า ดอกคาเมเลียตกทั้ง2ดอกแล้วนะคะ คงแบบว่าพี่อ้อพูดมากไปนะคะ ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นใบเสร็จจากช็อปนะคะที่พารากอนค่ะ คือช่วงนี้อาจจะมีข่าวนะคะ ถ้าหลายๆคนที่ชอบ แบรนด์ของ Chanel เนี่ย ก็อาจจะติดตามอยู่2ช่องทางก็คือ ไม่ใช่ชอบแบรนด์ของ Chanel เรียกว่าชอบแบรนด์เนมทั่วๆไปเลยนะคะ ก็คือใน Facebook ก็จะมีกลุ่มตัวแม่ป้ายยานะคะ แล้วก็ถ้าใน IG ก็จะมีแบบตัวแม่นะคะ ซึ่ง คนที่ทำคอนเทนต์น่ะ คนที่แบบ พี่อ้อคิดเอาเองนะว่าคนที่สร้างกลุ่มตัวแม่ป้ายยาแบรนด์เนมเนี่ย คือคนละกลุ่มกันกับ ตัวแม่ที่อยู่ใน IG นะ เพราะว่า เท่าที่ดูอะตัวแม่ที่อยู่ใน IG อะมีขึ้นก่อนเกิดขึ้นก่อนตัวแม่บ้ายาแบรนด์เนมที่อยู่ใน Facebook นะคะ ระหว่างพูดคุยก็จะ แกะกล่องรองเท้าก่อนนะคะ กล่องนี้เป็นกล่องรองเท้าค่ะ บางทีพี่อ้ออาจจะไม่ได้โฟกัสที่กล้องนะคะ เพราะว่าพูดเพลินไปก็ เดี๋ยวจะพยายามโฟกัสนะคะ ถุงกระดาษนะคะ เมื่อเช้าคือ ได้มาจากคุณ FA โดยการได้ Contact Line นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการส่งมาที่เป็น Messenger ส่งที่บ้านนะคะ เขาก็รวบถุงมาให้คือ 2 ใบอยู่ในนี้ แล้วเขาก็แยกริบบิ้นและดอกคาเมเลียมาด้วยนะคะ เราอาจจะเคยเห็นนะคะ ก็กลับมาที่เรื่องกลุ่มป้ายยาตัวแม่ เราอาจจะเคยเห็นนานมาละ สักครึ่งค่อนปีก่อนหน้านี้เขาก็เคยพูดถึงว่าหลังๆเนี่ย Chanel อ่ะเขาอ่ะไม่มีผูกริบบิ้นหรือว่าให้ดอกคาเมเลียมาด้วยนะคะ ซึ่งณวันนี้ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า ไม่เป็นจริงอย่างที่ ตัวแม่ หรือใน IG เคยพูดถึงนะคะ เพราะว่าเท่าที่พี่อ้อสังเกตอะ ในตัวแม่เนี่ยเขาจะทำคอนเทนต์เนี่ยหลังจากที่กลุ่มป้ายยาโพสต์ถึง แล้วถ้าพี่อ้อจับประเด็นได้ก็คือว่าในตัวแม่เนี่ยเขาก็จะไปเอาคอนเทนต์จากการพูดคุยของคนที่เข้าไปในช็อปนะคะ แล้ว มีประสบการณ์หรือมีการพูดคุยกับ FA หรือ SA จากแบรนด์ต่างๆ หรือพนักงานขายจากแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาก็เอา มาทำเป็นหัวข้อสรุปแล้วก็แบบลงคอนเทนต์ของกลุ่มใน IG นะคะ เป็นตัวแม่นั่นแหละ ซึ่งพี่อ้อมองว่าเป็นข้อดีนะ ถ้าสมมติว่าหลายๆท่านที่ไม่ได้แบบมีเวลาที่จะตามทั้ง Facebook และ IG เนี่ย มาดูสรุปในตัวแม่ใน IG เนี่ย ก็คือแบบจบเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พี่ก็คิดว่ายังมีข้อสรุปที่แบบยังไม่เป็นความจริงอยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วที่มีความจริงก็มีอยู่นะคะ เท่าที่พี่อ้อสังเกตมานานมาแล้วทุกๆเรื่องที่แบบพี่อ้อว่ามีประโยชน์นะ อย่างเช่นตอนที่Gucci Balenciaga เปิดตัวเนี่ย คือถ้าไม่มี IG เนี้ย พี่จะไม่รู้เลยว่าเขาแบบจะเปิดตัววันที่เท่าไหร่ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ คือในกลุ่มนั้นอะในช่องทางนั้นอะเขาก็จะบอกราคาด้วย บอกแบบกระแสนิยมของปัจจุบันด้วย พี่อ้อคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ แต่สำหรับเกี่ยวกับ Chanel เนี่ย วันนี้มันมีบางเรื่องที่พี่อ้อต้องบอกนะว่าบางทีมันก็ไม่ตรง อย่างเช่นเนี่ย ตอนนี้ที่กำลังเปิดริบบิ้นแล้วก็ดอกคาเมเลียนะคะ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะพี่อ้อนะ พี่ก็ไม่ใช่ลูกค้า VIP พี่ก็เห็นเพื่อนๆหลายๆท่าน แล้วก็น้องๆที่ลง Facebook ว่าเขาเข้าช็อป Chanel อ่ะ เขาซื้อรองเท้าซื้อกระเป๋ามา เขาก็ยังได้ดอกคาเมเลียได้ริบบิ้นอยู่นะคะ อ่ะทีนี้มาที่รองเท้านะกำลังจะเปิดเป็นการ unbox แบบหยาบๆพร้อมพูดคุยนะคะหยาบๆไม่ใช่การพูดจาหยาบคายนะหมายความว่าคร่าวๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไป รีวิวรองเท้ากัน อีกครั้งหนึ่งนะคะมีถุงผ้า2ใบ รองเท้าที่เราได้มานะคะคือรุ่นนี้เลย กลิ่นแบบแตะจมูกมากเป็น Espadrille นะคะ เป็นสีนิยมเลยนะคะเป็นสีเบจตัดกับสีดำ คือที่แบบ ซื้อรองเท้าเพราะว่ามีแผนจะไปเกาหลีแหละแล้วก็แบบไม่รู้จะใส่รองเท้าอะไรแล้วก็ ออเดอร์ Chanel แล้วกันใส่ไปยั่วๆตมเนาะ คือกระเป๋า Chanel แล้วแบบรองเท้ากุชชี่ก็แบบเอ๊ะ แย้งไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ต้องเป็นรองเท้า Chanel ด้วยค่ะเป็นคู่นี้นะคะที่ได้มา หนังนิ่มมากอะ พี่คิดว่าต้องโอเคอะนี่ไม่ได้ไปลองที่ช็อปนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเมื่อ4ปีที่แล้วเคยซื้อ Espadrille สีทองมาค่ะนานมาแล้วลองย้อนกลับไปดูคลิปรีวิวได้นะคะ ซึ่งตอนนั้นอะใส่ได้แต่ก็ขายไปนะเพราะว่าสีทองแบบแรงมากคือจะใส่กับต้องใช้กับกระเป๋าอะไหล่ทองเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยแบบครั้งนี้เลยเป็นสีเบจนะคะให้แบบเป็นกลางๆหน่อย อันนี้นะคะเปิดกล่องรองเท้าให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยว ไปทำคลิปรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เราจะได้เปิดกล่อง กระเป๋าที่ รอคอยมานานแสนนานมากเลยค่ะ รองเท้าเรื่องราคาเดี๋ยวค่อยพูดคุยกันในคลิปถัดไปนะคะ พี่จำเป็นต้องแยกของเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปนกันพี่ซีเรียสมากๆนะคะกับการที่แบบเก็บ วัสดุอุปกรณ์ของเขาค่ะถุงกระดาษที่มากับกล่องรุ่นนั้นริบบิ้นหรือแม้แต่ดอกคาเมเลียที่มาด้วยกันเนี่ยก็คือจะเก็บไว้อย่างดีด้วยกันนะคะคือคิดไปถึงอนาคต คือถ้าสมมุติว่าเบื่อแล้วขายต่อเนี่ยผู้ที่ซื้อต่อจากเราผู้ที่ใช้งานต่อจากเราเนี่ยเขาจะต้องได้ของที่แบบว่าครบตามรุ่น ตามที่ควรจะเป็นคือถ้าสมมติว่ากล่องริบบิ้นคนละกล่องกันอย่างเงี้ยอาจจะผูกเข้ากับ สมมติ พี่อ้อเอาริบบิ้นของกล่องรองเท้าอ่ะมาไว้รวมกับริบบิ้นมาไว้แทนสลับกันนะคะกับกล่องกระเป๋าอ่ะเวลาที่ซื้อกระเป๋าไปเวลาเขาผูกกล่องอาจจะแบบได้แบบไม่สวยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อ้อคิดไปไกลขนาดนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตะกี้แยกรองเท้าไปก่อนนะคะเพื่อที่เดี๋ยวเราจะ unbox เปิดกล่องกระเป๋ากัน ทีนี้ข่าวล่าสุดของ Chanel นะคะที่ในตัวแม่พูดถึงก็พูดถึงว่า Chanel อ่ะเขายกเลิกการจองกระเป๋าแล้ว ก็มีน้องหลายท่านนะคะ ถามมาว่าจริงหรือเปล่ายกเลิกหรอ แล้วคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่แบบต้องโทรไปจองกระเป๋า หรือว่า คนที่แบบ มี FA จะสามารถจองได้ไหม อันเนี้ยพี่อ้อคิดว่า เขาน่าจะมาจาก คอนเทนต์ของเขาน่าจะมาจากการที่ เขาไปดู คนที่เข้าไปซื้อในช็อปแล้วก็พูดคุยกับ FA แล้วก็เอามาบอกต่อว่ายกเลิกการจองแล้วพี่มองว่าน่าจะเป็นบางรุ่นมากกว่านะคะ ไม่ใช่ทุกรุ่น แล้วกระเป๋าใบนี้ที่พี่อ้อกำลังจะเปิดกล่องเนี่ยเป็นรุ่นที่พี่อ้อจองไว้นานมากแล้ว ถามว่ายังได้ไหมก็ยังได้ คือถ้าเขามีของอ่ะเขาอยากขายอยู่แล้วค่ะ แล้วถามว่าจองรุ่นใหม่ๆได้ไหม พี่ว่าจองได้ค่ะ ก็ปกติพี่อ้อก็ยังจองอยู่ มีแบบแหย่ๆไปจองนะ วิธีการก็คืออย่างนี้ บางทีอ่ะ ถ้าเรากลัวว่าคุณ FA อ่ะเขาจะลืมเราไปหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะแบบมีไปจองรุ่นที่ออกใหม่ๆบ้างนะคะ ซึ่งเรารู้แหละว่าเป็นไปได้ยาก ก็แบบไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าแบบว่าจองแล้วเดี๋ยวได้แล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่ายเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ย คือส่วนหนึ่งต้องถามตัวเองก่อนว่าอยากได้ด้วยไหมนะคะ แล้วคือต้องคิดไว้แล้วว่าถ้าได้ก็ต้องรับผิดชอบออเดอร์ของตัวเองด้วย ก็คือต้องรับไว้นะคะ ต่อให้เขาจะแบบ ไม่นิยมแล้วก็ต้องรับไว้ <chuckles> แต่ก็เป็นไปได้ยากค่ะ เท่าที่พี่สังเกตนะ ถ้าสมมติว่ากระเป๋าใบนั้นนะออกเป็นตามซีซั่นนั้นนะคะ เขาก็จะ ไม่มีอ่ะ ต่อให้จองไปก็ พอเวลาผ่านไปไม่มี แต่คุณ FA ก็ยังจะเสนอ กระเป๋ารุ่นใหม่ๆ หรือว่าตามซีซั่นณปัจจุบันให้ เราเสมอนะคะ ซึ่งพอเรา ดีลกับ FA ของเราสักระยะหนึ่งอะค่ะ เราจะรู้กันว่า คือคุณ FA เขาจะมองเราออกว่าเราอะไม่ใช่แบบตัวแม่อะ ไม่ใช่แบบว่าแฟชั่นจ๋าที่แบบว่าต้องมีกระเป๋าทุกลุคทุกคอลเลกชันที่ออกใหม่เงี้ย เขาก็ไม่ได้แบบนั้นหรอก เขาก็จะไม่ได้เสนออะไรให้เราลำบากใจอะค่ะ พี่อ้อถือว่าโชคดีได้คุณ FA น้อง FA ที่แบบว่า เขาเข้าใจนะ พี่มอง คือเราไม่เคยคุยอะไรกันเยอะ เพราะเราก็รู้ว่าไลน์ที่เรา contact กันนั้นน่ะ น่าจะเป็นไลน์ของทาง Chanel โดยตรงนะคะ ก็ไม่มีการคุยเรื่องส่วนตัวกัน แล้วก็ไม่มีการแบบออดอ้อนกันขอของกันอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเขาก็จะดูจากสไตล์ที่ของสะสมของพี่แหละว่า พี่สั่งก็จะเน้นสีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเขาเสนอสีอื่นๆมา แล้วพี่ก็มักจะไม่ค่อยรับข้อเสนอของเขา เขาก็จะดูออกแล้วว่าถ้าสีอื่นเนี่ย หรือสีอ่อนเนี่ย พี่อ้อไม่เอาอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่เสนอมาให้เราลำบากใจเลย อ่ะ ตอนนี้เปิดมาแล้วนะคะ ตื่นเต้นกว่า พยายามพูดคุยเพื่อลดความตื่นเต้นนะคะ ทุกคนอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าในนี้มีกระเป๋าอะไร ขอเก็บก่อนนะ โล่งๆก่อน ก็พูดคุยไปเรื่อยนะคะ แล้วก็บางครั้งอ่ะก็เจอหลายๆท่านบ่นถึงคุณ FA ของ Chanel อ่ะ เสียใจแทนนะ เพราะว่า เท่าที่รู้จักอ่ะ สัมผัสกับคุณ FA ที่เคยคอนแทคกันมา 3 ท่านแล้วค่ะ ท่านนี้แบบนานที่สุดเลย น้องที่ ติดต่อกันอยู่น่ารักมากนะคะ จริงๆพี่อ้อมองว่าเขาตั้งใจทำงานกันทุกท่านเลยอะค่ะ แล้วก็มองว่ายังไงถ้ามีของก็อยากจะขายจริงๆ แต่ว่า หลายๆท่านยังพูดถึงคุณ FA ในแง่ลบอยู่ ยังแบบว่าแบบ FA หยิ่งบ้าง เมินเก่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ คงแล้วแต่นะคะ แล้วแต่คนมั้ง แต่พี่อ้อโชคดีมากเจอทั้ง3ท่านคือเป็นคนน่ารักหมดเลยค่ะ กำลังจะเปิดกระเป๋าแล้วนะคะ ใบเล็ก กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋ารุ่นที่พี่มองว่า เอ๊ะ Chanel เขาลืมปรับราคาหรือเปล่า เพราะว่ากระเป๋าในรุ่นนี้จัดเป็น classic item ของแบรนด์ แล้วก็ รุ่นใหญ่ของเขาอะราคาปรับขึ้นไปเยอะมากแล้วนะคะ 300,000 แล้ว แต่ทำไมใบนี้ยังราคา 150,000 อยู่ ซึ่งปัจจุบันอะเวลาเราซื้อกระเป๋า Chanel ในคอลเลกชันใหม่ๆอะ ที่แบบว่าเป็นตามคอลเลกชันอะ ไม่ใช่แบบ เป็นตัว classic item อะ ราคาก็ปาไปแบบ 170,000 อะ คือราคา 170,000 ขึ้นไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคา 150,000 เนี่ย บางทีแบบแทบจะไม่ได้อะไรเลยอะ แต่สำหรับใบเนี้ย พี่ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะ ที่ได้ในวันที่ เดาคิดเอา คือมโนเอา แล้วก็คิดบวกเอาว่า Chanel เขาลืมปรับขึ้นราคาหรือเปล่านะคะ ก็คือใบที่ได้ก็คือนี่เห็นโซ่แล้วใช่ไหมคะ อาจจะ พอเดาออกแล้ว ใช่แล้วค่ะ เขาคือ Reissue 2.55 นะคะ โอ๊ย นี่ ไซส์ เล็ก ไซส์ 8 ค่ะ สวยมากเลยอะ โอ้ย สวยมากอะ โอ้ย สวยเสียงสองเลยอะ ชอบมากเลยอะ คืออย่างงี้ โห ยังไม่เคยเห็นของจริงเลยนะ บอกให้ เห็นแต่ในรูปค่ะ นี่ของจริง ขอตรวจก่อนนะ เท่าที่ดูคือเบี้ยวนิดนึง ก้นข้างนี้จะ กดเพื่อให้เท่ากัน ก้นข้างนี้จะอูมกว่า เวลาตั้งจะรู้สึกได้ว่า น้องยืนตรงไม่ได้ค่ะ ส่วนหนังของเขานะคะ จะเป็นหนังแบบนี้อยู่แล้ว คือเข้าใจอยู่แล้ว เรื่อง หนังเขาก็จะเป็นหนัง calfskin นะคะ ซึ่งสไตล์เดียวกันกับ backpack Gabrielle backpack ที่มีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มั่นใจว่าคือจะรักษา ตัวเองเนี่ยจะใช้หนังนี้ได้ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะแบบแข็งแรงกว่าหนัง lambskin ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยหนังนี้ไม่ได้มีปัญหาเลย ที่ชอบใจคืออย่างนี้ โซ่ทองของเขาที่เป็นโซ่ทองลักษณะด้านแล้วก็ ไม่ใช่โซ่ทองที่แบบวินเทจอะค่ะ โซ่ทองวินเทจก็แบบทองไปเลยใช่ไหมคะ ทองใสๆ แล้วก็ไม่ใช่โซ่ทองในปัจจุบันที่แบบเป็นทองอ่อน light gold อย่างเงี้ยค่ะ เป็นทองที่แบบ สวยอะ โดยมากับอะไรแบบนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยอะ แล้วก็ตัว turn lock ที่ไม่ใช่ตัว CC นะคะ turn lock ที่เป็นเอกลักษณ์ของหลีชูเขา ก็เปิดกระเป๋า unbox พร้อมกับตรวจสอบไปด้วยนะคะ ข้างในหนังยับเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ เราก็เห็นหลายๆท่านเลยนะคะ ที่จะแบบนอยกรณีที่แบบได้รับกระเป๋ามาแล้วก็มีรอย คืออย่างนี้ค่ะ ส่วนตัวพี่อะ ถ้ากรณีรอยเล็กน้อยแล้วเกิดขึ้นกับกระเป๋ารุ่นที่หายากอะ อย่าเอาไปเปลี่ยนเลย เพราะว่าไม่รับประกันว่าคุณจะได้กระเป๋าใบนั้นกลับมาอีกเมื่อไหร่ อาจจะรอนานมากนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าตำหนินั้นน่ะเป็นตำหนิหนักลึกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่แนะนำให้เก็บไว้นะคะ เพราะว่ากระเป๋าก็ราคาสูงนะคะ ก็แนะนำว่าก็คงต้องเปลี่ยนเอารุ่นอื่นเป็นเครดิตนะคะ สำหรับ เก็บไว้ซื้อรุ่นที่แบบอยากได้ในใบถัดไปต่อให้ไม่ใช่ใบที่แบบเอาไปเปลี่ยนแล้วก็เหอะนะคะ สำหรับใบนี้ก็ เท่าที่ดูก็ไม่มีปัญหาใหญ่อะไรนะคะ อุ๊ย ตรงนี้เป็นพลาสติก ไม่รู้ว่าอนาคตจะสีเปลี่ยนหรือเปล่านะ สีเฟดหรือเปล่านะ เพราะว่าเป็นสีทองด้าน เดี๋ยวก็ต้องรอดูแล้วก็มารีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นทรงคลาสสิกค่ะ แต่ว่าเป็นไซส์8ความรู้สึกเหรอ รู้สึกคล้ายๆกับ Chanel Chunky Chain Shoulder ที่เพิ่งรีวิวไปเมื่อเร็วๆนี้อะ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใช่ไหมคะ อันนั้นอะไหล่ทอง แล้วก็ ขนาดกระเป๋าอะแลใกล้ๆใกล้เคียงกัน แล้วพอแบบสายโซ่ระดับเดียวกันด้วย อาจจะแบบอารมณ์ใช้อาจจะใกล้เคียงกันด้วยค่ะ แต่ถึงอย่างไรอะ ใบนั้นก็ชอบมากนะคะ ยังไม่ได้เอากลับมารีวิวให้ชมกันอีกเลย เดี๋ยวจะกลับมารีวิวตอนใช้งานรวมทั้งใบนี้ด้วยนะคะ ก็จะมากลับมารีวิว อาจจะต้องมีการรีวิวเปรียบเทียบ กันให้ดูอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ตั้งใจมา รีวิวแบบหยาบๆ <laughs> แบบคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ รอชมคลิปรีวิวแบบว่าจัดเต็มนะคะ สำหรับกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ Reissue ในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็อยากมาให้เห็นฟีลความรู้สึกตอน unbox เปิดกล่องนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ทุกท่านรอระหว่างที่แบบแกะกล่องก็เลยแบบพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกฎเรื่องอะไรต่างๆของ Chanel นะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่อุตส่าห์มา ช่วยชื่นชมกระเป๋า แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะแบบถ้าอยากชมคลิปถัดไปที่รีวิวกระเป๋าใบนี้เต็มๆนะคะ ก็อย่าลืม กดติดตามแล้วก็รอชมค่ะ ไม่เกินอีก 2-3 คลิปข้างหน้า จะนำมาให้ชมกันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ